Military Band. วงโยธวาทิต
ประวัติของวงโยธวาทิตนะคะ เริ่มมาจากการใช้ในทางทหารตั้งแต่ยุคสมัยยุโรปกลางค่ะ โดยจะใช้เครื่องดนตรีอย่างเช่นทรัมเป็ตและกลองเพื่อส่งสัญญาณต่างๆในสนามรบค่ะ อีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักประพันธ์ชื่อดังอย่างโมซาร์ทและบีโธเฟนอีกด้วยค่ะ ในสมัยยุโรปช่วงสงคราม 30 ปี เยอรมนีเป็นชาติแรกที่ใช้ดนตรีในสนามรบ ต่อมาฝรั่งเศสกับอังกฤษก็พัฒนาต่อใช้ในพิธีการ และมีการเพิ่มเครื่องดนตรีใหม่ เช่น คลาริเนต แซกโซโฟน ทำให้วงมีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ วงโยธวาทิตเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง เป็นระเบียบ จึงนิยมใช้ในพิธีกรรมสำคัญต่างๆ ค่ะ
ประเภทของเครื่องดนตรีในวงโยธวาทิตมี 3 ประเภท ได้แก่ 1. เครื่องเป่าลมไม้ 2. เครื่องเป่าทองเหลือง 3. เครื่องกระทบ ในแต่ละประเภทจะมีเครื่องดนตรีใดบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ มีเครื่องดนตรีทั้งหมด 10 ชนิด ได้แก่ ปิโคโล โอโบ บาสซูน คลาริเนต เบสคลาริเนต อัลโตแซกโซโฟน เทเนอร์แซกโซโฟน บาริโทนแซกโซโฟน ฟลุต และอัลโตคลาริเนตค่ะ ประเภทเครื่องเป่าทองเหลือง มีทั้งหมด 6 ชนิด ได้แก่ 1. ทรัมเป็ต 2. คอร์เนต 3. ทรอมโบน 4. เฟรนช์ฮอร์น 5. บาริโทน 6. ยูโฟเนียม 7. ทูบา และสุดท้ายนะคะ ซูซาโฟน ประเภทเครื่องกระทบ มีเครื่องดนตรีทั้งหมด 8 ชนิด คือ กลองเล็ก กลองเทเนอร์ กลองใหญ่ ฉาบ ทิมปานี กลองทอมปา ไทรแองเกิล กลอกเคิร์สปิน และไซโลโฟนค่ะ
วงโยธวาทิต เป็นวงดนตรีที่ใช้บรรเลงได้หลายโอกาส ดังนี้ บรรเลงในพิธีการและงานราชการ เช่น ถวายเกียรติยศแด่พระมหากษัตริย์ บรรเลงเพื่อประกอบการเดินสวนสนาม บรรเลงเพื่อนำขบวนพาเหรด บรรเลงเพื่อการประกวดแข่งขัน บรรเลงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ
วงโยธวาทิตที่มีชื่อเสียง ขอพูดถึงวง The Blue Devils เป็นวงโยธวาทิตจากเมืองคอนคอร์ด รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งเมื่อปี ค.ศ. 1957 เริ่มจากวงเล็กๆ ก่อนพัฒนาสู่การเป็นวงดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลก วงมีเอกลักษณ์ด้านการแสดงที่ผสมผสานดนตรีแจ๊สกับการเคลื่อนไหวที่สร้างสรรค์แล้วก็แม่นยำ วงเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศครั้งแรกในปี ค.ศ. 1973 และคว้าแชมป์ DCL World Championship ครั้งแรกในปี 1976 ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยหลุดจาก 5 อันดับแรกของประเทศ และครองแชมป์ร่วมถึง 21 สมัย ณ ปี 23 ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ DCL หรือวงโยธวาทิต ด้วยผลงานอันโดดเด่น แล้วก็การพัฒนาเยาวชนผ่านโปรแกรมฝึกดนตรีหลากหลาย The Blue Devil จึงถือเป็นหนึ่งในวงโยธวาทิตที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เป็นแรงบันดาลใจให้วงดนตรีทั่วโลกรวมถึงวงในประเทศไทยด้วยค่ะ